สวัสดีตอนเช้าจากเตเนริเฟ่หรือเทเนริฟานะคะที่ป้าเรียกทุกคน จริงๆเขาก็เรียกกันเตเนริเฟ่แต่ป้า ว่า เทเนริฟามันก็เพราะอยู่นะ คลิปที่ผ่านมาป้าก็ เรียกแต่เทเนริฟานะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็เพราะดี เอาละแต่ว่าเขาก็พาเรียกกันเตเนริเฟ่ทุกคน วันนี้นะคะจะพาไปดูของดีของถูกค่ะ เช้านี้นะคะตื่นมาท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยค่ะ วันนี้ตอนบ่ายเราก็จะไป boat trip นะคะเราก็จะไป ล่องเรือ snorkeling นะคะก็จะใช้เวลา3ชั่วโมงแต่เป็นช่วงบ่าย ตอนนี้ตอนเช้านะคะ 9:30ค่ะทุกคนป้ามาหาของถูกค่ะของยี่ห้อเบเนตอนนะคะเขาลดราคา 70% ทุกคนก็เลยจะมาดูซิว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง พอดีเมื่อคืนมีเวลาดูข้อมูลนะคะเพิ่งรู้นะคะว่าเกาะเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งน่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะเมื่อ17สิงหาคมปีที่แล้วนะคะไฟไหม้ป่าลุกลาม กินพื้นที่ไปหลายหมื่นไร่เลย เราก็เลยอ้าวปีที่แล้วตอนเดือนสิงหาช่วงนั้นเรา เที่ยวอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสนะคะช่วงหน้าร้อน เราก็ไม่รู้เราเพิ่งมารู้ว่าอ้าวฝั่งนี้ ไฟไหม้ป่าท่วมไปหลาย หลายหมื่นไร่เลย แต่ปีนี้เรามาช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ยังอากาศยังหนาวอยู่แสดงว่าที่นี่ถ้าหน้าร้อนก็ร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย เพราะว่าภูเขาลูกสูงภูเขาลูกใหญ่นู้นน่ะของเกาะนี้ก็เป็นภูเขาไฟนะทุกคน สมัยก่อนนู้นนะคะ แล้วก็ภูเขาที่สูงที่สุดนะคะในเกาะนี้ก็มีความสูงถึง 3,700 กว่าเมตรเลยทุกคนมีหิมะด้วย แล้วพอหน้าร้อนก็เลยร้อนจัดนะเพราะก็สูงมากเลยเหมือนกัน เรามาถูก ช่วงเวลาแล้วเนี่ย ถ้ามาหน้าร้อนก็ร้อนจัดจริงๆแต่ว่ามันก็ดีอย่างนะพอมาหน้าร้อนอ่ะก็คือน้ำในมหาสมุทรมันก็อุ่นเนาะแต่ตอนนี้น้ำเย็น เราก็เลยไม่ค่อยมีคนลงเท่าไหร่นะคะช่วงตอนนี้ เอาละเดี๋ยวจะพาไปดูของดีของถูกกันค่ะ นี่เลยจ้าเบนิตอน ตอนนี้เขาลดราคา 70% ตรงนี้ก็เป็นของเด็กนะคะ เขาเปิด 10 โมงทุกคน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าตอนนี้ป้ามาเร็วเขาก็ยังไม่เปิดให้เข้านะคะ ไหน 70% จ้า ส่องราคาหน่อยสิ อันนี้ไม่ลดหรอกคิดว่ากระเป๋าเดินทาง อันนี้น่าจะราคาเต็มแหละ นะช่วงที่รอร้านเปิดอยู่นะคะ ก็มานั่งชมวิวก่อน พวกเล่น surfboard ก็ standby แล้วทุกคน เพราะว่าคลื่นก็แรงอยู่เหมือนกัน คลื่นกำลังมาละ บรรยากาศตอนเช้าเงียบสงบ เพราะว่าที่นี่ร้านส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารพวกบาร์พวกอะไรเขาก็เปิดสายกันนะ เปิดเที่ยงอ่ะ มีแต่ร้านอาหารที่ว่าเป็นของโรงแรมอ่ะที่เปิดเช้านะคะ ก็เลยตอนเช้าๆเงี้ยเลยเงียบสงบมากเลยที่นี่ จะคึกคักกันตอนกลางคืน เมื่อคืนผ่าน โอ้โห เดินผ่านทาง เข้าโรงแรมอ่ะ โอ้โห บาร์แต่ละบาร์นี่คึกคักมากเลย เปิดเพลงเสียงดังสนั่นเลยนะคะ เดี๋ยวป้าพาเดินลงไปดูเช็คความเย็นของน้ำก่อนนะคะ โอ้โห ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้สีไม่ค่อยสวยนะ แถวที่ป้าอยู่เนี่ยมันจะ หินเป็นสีดำ แล้วก็ทรายเป็นสีดำ ผลงานของภูเขาไฟแน่เลยคิดว่า ดูค่ะ โอ้ น้ำอุ่นขึ้นทุกคน เพราะว่าบนบกเนี่ย 26 องศานะคะวันนี้ น้ำ โอ้ น่าเล่นเลย คือเย็นกำลังดีอ่ะ ไม่เย็นจัดเหมือนน้ำในตู้เย็นเหมือนที่ผ่านมานะคะ โอ้โห ตอนนี้น่าเล่นมากเลยน้ำ มุมนี้น่าเดิน ถือว่าโอเคเลยพอบน หาดเนี่ย ร้อน 26 องศาเนี่ย แดดเผาๆ เพราะว่าเมฆไม่ค่อยมีเลยวันนี้ ฟ้าสว่างไสว พอลงในน้ำเย็นชื่นใจกำลังดีเลยอะ แล้วก็มี ครอบครัวนั้นหาอะไรไม่รู้ มีที่ตัก แล้วก็มีตาข่ายตัก แล้วก็มีไอ้ อะไรนะ อันน้อยๆอ่ะ เหมือนกับถังน้อยๆอ่ะ เหมือนหาปลาหรือหาปูหาอะไรก็ไม่รู้ คลื่นแรงกำลัง เหมาะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเลย เล่น surfboard นี่น่าจะสนุกนะวันนี้ นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้าเช้า ก็ยังเงียบอยู่นะ จะคึกคักก็ตอนกลางคืน ไปดูในร้านกันค่ะ กลับมาถึงห้องแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยในร้านเขาเปิดเสียงดังมากเลยนะคะ เปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็เลยยุ่งๆด้วยต้องทำเวลา เนี่ยได้มาเยอะเลย ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่ลด 70% นะคะ แต่ว่าเสื้อเด็กเนี่ยราคาดีมากเลย บางตัวเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า ตัวอย่างตรงนี้ นี่นะคะ เสื้อของเด็ก เดี๋ยวจะให้ดู จากราคาตอนแรกอยู่ที่ 699 ยูโร ตอนนี้เหลือ 2 ยูโร ก็ถูกมากเลย จากราคาประมาณ 280 ก็เหลืออยู่ที่ 80 ลดราคาดีมากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย สวยดีนะ เสื้อเด็ก เสื้อผู้ใหญ่เราก็ได้มาเยอะเลย แล้วได้มาหลายอย่างเลย กระเป๋าใบนี้นะคะทุกคน ดูกระเป๋าสะพายข้างนะคะ ของผู้หญิง นี่ราคาตอนแรกอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ หรือว่า 25 ยูโรทุกคน ตอนนี้ลดเหลือ 5 ยูโรค่ะ ก็จาก 1,000 บาท บ้านเรานะคะ คิดเป็นเงินไทยเหลือ 200 คือราคาดีมากแล้วกระเป๋าก็สวย ใช้สะพายข้างได้แบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ซื้อเสื้อผ้านะทุกคน เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เสื้อผ้าก็ราคาแพงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลดเยอะขนาดนี้ เราก็เลยซื้อเยอะหน่อย พอละค่ะ คลิปนี้ขอรีวิวแค่นี้แหละทุกคน ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใน Raq SK Channel ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ